กินได้นะ มีหลายอย่างปลูกไว้หลายอย่าง เดี๋ยวรอโตก่อน อันนี้ก็เป็น อันนี้เรียกว่าอะไรนะ หน่อไม้เป็นเสบียงของเราอ่ะ เวลาเราพอถึงหน้าหน่อไม้เราก็ไม่ต้องไปเก็บ ไม่ต้องไปหาบนเขาเราก็มา เราก็อยู่บนเขาแหละ แล้วก็เก็บ ชอบมากเลยบรรยากาศแบบนี้ฮะ ก็คือ เราหายใจไม่เต็มปอดดีแล้วก็ออกซิเจนมันช่วยทำให้ร่างกายเราสดชื่นเนาะ อ่า พอเราร่างกายสดชื่นเนี้ย ระบบสมองเราก็ทำงานดีเนาะ ไม่เครียด ทานอาหารได้ปกตินะฮะ นี่ก็คือ เวลาเราได้อากาศดีๆเนาะ ต้นมาทำอะไรแต่เช้าสวัสดีพี่ไมค์การ์เด้น ตกฮานฮะ ตกฮานมาอัปเดตหมอกครับพี่ไมค์การ์เด้น ใช่ใช่ใช่ปลูกอะโวคาโดไง ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูอะโวคาโดหลังจากที่ปลูกไว้สองวันนะฮะ ที่เป็นอย่างนั้นอะอะโวคาโดเพิ่งลงไว้สองวัน ซึ่ง การปลูกอะโวคาโดที่ที่ที่จริงนะเราไม่ต้องรอให้ ให้ต้นเขาใบ ใบใหญ่หรอกนะ อันนี้ผมก็ได้มาเป็นต้นสายพันธุ์ดีนะฮะ ก็ลงตั้งแต่ต้นเล็กๆเนี่ยครับ มันก็จะเจริญเติบโตเร็วได้เร็วต้นเขาก็จะไม่ไม่สูงเนาะ ต้นเขาจะไม่สูง ต้นเขาจะออกเหมือนพวก เอ่อ เล็กๆอะครับ นี่ก็ปลูกไปห้าต้น เขาบอกว่าประมาณสองปีนะอะโวคาโดเนี่ย ก็อัปเดตไปเรื่อยครับ นี่ก็จะมีต้นมะกรูดแล้วฮะ ลงไว้ พาชมนะฮะ ปกติไม่ค่อยได้พาชมหรอก มันยังรกอยู่ อันนี้ที่เห็นอยู่ในต้นมะกรูดนะ ปลูกไว้สมุนไพร ตะไคร้นะฮะ ตะไคร้หนึ่งหลุมก็มีกล้วย มะกรูด ตะไคร้ฮะ มีทุกอย่าง อันนี้ก็บักนาว เดี๋ยวจะให้ไปชมมะเขือเทศนะฮะ มะเขือเทศ มะเขือ ให้เพื่อนๆดูความสวยงามของธรรมชาตินะฮะ ดูกล้วยครับ กล้วยปลูกได้ไม่กี่เดือน โห งามมาก แต่ลมแรงหน่อยนะครับ จะทำให้ใบเขาแตกเป็นริ้ว ก็สักเท่าไหร่ นอกจากช่วงที่ว่าไม่ใช่หน้าลมเนาะ เพราะว่าใบตองมันจะแตกเนี่ย อย่างเงี้ยถ้า ถ้าต้นเตี้ยหน่อยใบเขาก็จะไม่แตกเห็นไหมฮะ ให้ดูน้ำค้าง เห็นแล้วชอบใช่ไหมล่ะ เคยเห็นที่เชียงใหม่ลูกใหญ่มาก อะไรนะฮะ อะไรนะ เดี๋ยวน้องดูคอมเมนต์ก่อน อ๋อ ใช่ใช่ ฝนตกครับเข้าหน้าหนาวแล้วพี่ไมค์กระเด็น ฝนตกครับเข้าหน้าหนาวแล้ว เข้าไงแล้วมันตกทั้งวันเลยนี่มันก็ยังไม่มีผมไม่เห็น พระอาทิตย์มาสองสามวันแล้ว ตั้งแต่ ช่วงฝนตกช่วงนั้น ผมเห็น พระอาทิตย์ประมาณสองถึงสามวันเองนอกนั้น ก็จะเป็นอากาศแบบนี้ครึ้มๆอย่างเงี้ย ครึ้มๆอย่างเงี้ยทุกวันเลยฮะ ปกติมันจะมีเสียงกาด้วยนะ ก็เคยอัปเดตแล้วเนาะ อันนี้ก็จะให้ดูมะเขือเทศ เดี๋ยวผมจะให้ดูมะเขือเทศดีกว่าไม่รู้ว่าคือเน็ตผมมันน่าจะอ่านี่อันนี้มะเขือเทศ เปิดนะพี่ เปิดแล้วเปิดแล้วไม่มันน่าจะแบบ ยังไม่มามั้งเพราะว่านี่ ต้นเปิดไว้หมดแล้วนะโคอะไรก็เปิดหมดแล้วอันนี้ก็คือมะเขือเทศนะ อืม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ